Excess healing is converted into equivalent amount of shield เอาง่ายๆ มี overheal ของตัวเองก็คือ เออ heal ที่เกินอ่ะ มันจะกลายไปเป็นโล่อู้ได้ สามสิบห้า ของ crit กลายเป็นเจาะเกาะ แล้วเขาบอกป่ะว่ากี่วิเฮอ for สี่ second เนี่ยเขาอ่ะควรทำหลอดใต้เลือดของเราอ่ะ บอกว่าไอเนี่ยจะหมดหรือยัง เนี่ยไอ empower ตีอ่ะเคียนอ่ะจะหมดหรือยัง ใครงงนะ มันคือ Battle Fury ในฮอนในดอทอ่ะ อันนี้ก็จะกดแล้วก็จะไอ้นี่ใช่ไหม immune กับทุกอย่างที่ไม่ใช่ป้อม อ่านว่าไงไม่ป่าก็กลางเราวะ เพราะว่าปกติแล้วครับ การที่ตัวนี้เล่น เอ ดี อ่ะ เพราะว่า passive ในนั้นอ่ะ มันมี passive ใน passive อีกเว้ยคือ ยืนเหมือนมันได้เวลหนึ่งคูณ หนึ่งจุดห้า แบบมีเพื่อนยืนอยู่ในเลนด้วยอ่ะ แต่ได้เวล หนึ่งจุดห้า เพราะฉะนั้น Nilah จะเป็นตัวที่สมมติถ้าไปยืนเลนล่างเนี้ยโดยปกติในคอมนะ มันจะเวลเร็วสุด แต่ว่านั่นแหละ อืม แล้ว ulti heal ไหม heal ไหม ไม่ heal เหรอ อ๋อ ปกติ ulti โอเค excess heal โอเค heal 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 อ่าฮะ reduce forward speed แล้วก็รวบบุ้ม โอเค ถึงเวลาลองแล้ว ที่จริงแล้ว กิมิ Nilah แป๊บนึงนะ skin อู้เฮียเทจัดสีแม่งสดจัดอะโอ้โอ้โอ้พอแอดเดินขึ้นมา ผมก็ต้องเดินถอยไป Holy shit man โอ้โอ้คีบตัวนั้นไปได้ใช่ไหมอ่ะเจ็บ เอ้ย เอ้ย นี่สมกับเป็นคนดูเลยเนี่ย ถ้าคุณเล่นแอดมาแล้วคุณไม่ทำอย่างนี้นี่ผมโกรธเลย เฮ้ยโห เฮ้ย เออโอเค โอ้โห โอ้โห เฮ้ยโห นี่ เฮ้ย เป็นนักแข่งกันหรือไงวะ เฮ้ย โห ไอ้เหี้ย ป่าแม่ง โอ้โหกูขนาดกูตามช้ากูยังจะตาย แบบไม่ใช่อะไรนะ แม่งมาเจอกัน อุ้ย โอ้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  แซ่มาดูยาวเวอร์งงมากจริงสำหรับคนที่เล่นมาในนั้นอะเศร้าเศร้าแซ่ยาวเวอร์เศร้าโอเค เศร้าแล้วอ่านติงติงติง ยิบ หายละ ฮู้บอย โอ้แมนวีเมื่อกี้คือ โอ้เสียดายแทนเขาทำดีมากเลยนะเขาคิวแฟดอันใช่ปะ ลืม ชิวชิวชิวเฮ้ยชิวชิวอ่ะเอาช่างมัน แต่ไม่รู้อ่ะคือที่มันเก่งใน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 เลนล่างเพราะว่าเกี่ยวกับไอ้นั่นแหละเกี่ยวกับ ulti ของมันแหละเพราะว่ามันแบบ เอล อี ไงใช่ไหมเหมือนวายอยู่ข้างบนเลยเนาะ อืมจมูกอ่ะดีมะ ชิว กูสวยละ อืม บุ้มปุ้มผมอยากเข้า must not go in กูสวยมาก กูบ้ามตัวขาดไอ้เหี้ย มึงช่วยบอกกูได้ไหมว่า เด อี กูมีกี่ชาร์จไอ้เหี้ยเกมกูไม่รู้กูไม่รู้จริง ไม่ ไอ้เชี่ยเขาต้องบอกปะวะ อุ้ยไอ้เหี้ยมีรถด่วนกำลังมาวะ ฟิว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  <laughs> โอ้กูตีไซออนคงปีนึงอะเคียนมัน เคียนมัน อืมเคียนมัน อืม เคียนมันอีกอืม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  โอ้ชิบหายแล้วกูโอ้ยยังโอ้โหชิบหายแล้ว โอ้ล่ะโอ้โอ้โอ้โอเคโอเคผมรอดมีชาร์จเดียวแต่ฟาดรถซีดี I see I see I see ไม่เงื่อนไขมันต้อง dash ครั้งครั้งแรกผ่าน unit อ๋อ เหรอ อ๋อเหรออ๋อเหรอแล้วผ่านเพื่อนนับไหมผ่านเพื่อนนับไหม เฮ้ย นับ โอ้โหแล้วกดแท็บไม่เล็งเพื่อนให้กูด้วยอืมโอเคเลย โอเคเลย โอ้โหแล้วเพื่อนเดินเร็วกูแดดผ่านยากเหลือเกิน โอ้เหรอโอเคโอเคผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับตอนแรกผมก็งงว่าเอ๊ะผมยังแดดได้สองครั้งเลย แล้วก็อยู่ดีก็แดดสองครั้งไม่ได้ เราลองฆ่าไหม ตายไหมวะ ดูเหมือนจะตายนะ โอ้หมายถึงผมน่ะ โอ้แมน อ๋อ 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 เออ ใครจะไปรู้อันวันหนึ่งอันอาจจะไปดูก็ได้วันหนึ่งตอนแรกอันสามปีที่แล้วผมไม่ดูการ์ตูน ผมแบบ what the fuck is การ์ตูน what the fuck is กาชาเกม ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้ อะไรวะนั่นน่ะเฮ้ยโอ้เฮ้ยคุณมาขับรถในบ้านผมอย่างนี้คุณเดี๋ยวผมแจ้งตำรวจนะ ตอนเจ้าที่แล้วผมผมปล่อยผ่านไปนะเพราะว่าไม่ไม่อะไร นี่พื้นที่ส่วนบุคคลนะอันนี้ เหมือนกูจะตายเลย ตอนนี้พี่เล่นเกมอะไรบ้างครับโห ให้ผมพูดหมดเลยเหรอ พูดไปนี่น่าจะไม่รู้จักเกินครึ่งแต่ก็ เยอะอยู่นะเฮ้ยมันถึงเวลาฆาตกรรมแล้ววะ Let's go Let's go โอเคมันน่าจะนานอยู่นะ โอ้ย โอ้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  เฮ้ย pretty nice pretty nice ฟิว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  เฮ้ยโอเคโอเค not bad not bad dude not bad dude Nilah เป็นตัวที่ไปนัวตรงกลางไม่เก่งอ่ะอันว่าแต่มันเล่นข้างเก่งมากเลย ผ่านฮันนี่ฟุตไม่นับ คือมันคงต้องผ่าน unit เท่านั้น แล้ว unit ถ้า creep นับปะ Hitting any unit will refresh ได้ลองป้อมแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะแป๊บแป๊บมันไม่นับเพราะอัดนับนับปะวะ เพราะเมื่อกี้อ่านผ่าน creep อะงงงปะ งงปะ อ่านไม่ชัวร์เลยว่ะ Holy shit ปิ้วปิ้วปิ้ว meta มันแบบ meta แม่งเปลี่ยนไปเยอะอะเกมแม่งเปลี่ยนจริงอะในแข่งแม่งน่าจะแบบแปลกจัดเลยอะเหมือนเกมใหม่เลยอะ คือแบบทุกอุ้ยเฮียอุ้ยเฮียหนีรอดได้ what the fuck เฮ้ย เออ เราโยนปะวะ เราโยนเราโยนเราโยน for sure เราโยนแน่นอนเพราะอีกฝั่งเดินมาทัน ป่าเราคือตัวอะไรวะ ฮะป่าเราคือโยเน่เหรอ โอเค อุ้ยระเบิดตั้ม ผมต้องบังสินะ โอเคได้อยู่สวยอยู่สวยอยู่ สวยอยู่สวยอยู่ทำไมอ่านรู้สึกว่าอ่านยังไม่ได้แบบรู้ว่ามันเก่งไม่เก่งเลยวะ for sure อ่านโดนแบกอะ เกมนี้ เรามี Elder บวก Baron อะ เราแค่ต้อง end นะที่จริงแล้วนะ
Okay.
Not on this wave เนี่ยเนี่ยเนี่ย wave เนี่ยใช่ พูดตรงๆว่าอ่านยังไม่ชินกับการ กับการเล่นเขาเรียกอะไรวะ Nilah ที่ dash มันเป็น feel แบบ free form เลยวะ คือ dash มัน free form มันทำให้ตัวมัน แปลกๆไงไม่รู้อะหมายถึงที่มัน dash dash อะไรก็ได้แล้วก็ถ้า dash ผ่าน แต่มันดีแหละ เพราะว่ามัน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 ข้ามกำแพงข้าม terrain ง่ายแบบพิ้วหนีง่ายใช่ไหม